โอ้ยผมนี่
ขอโทษนะครับขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะครับ พี่ครับ
เพื่อนๆจะต้องดูคลิปนี้จากช่องวัดใจวัยหลอนครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อย ได้เคยได้ยินช่องนี้ใช่ไหมครับ เป็นช่อง ที่ ผมคิดว่าทุกคนหลายคนอาจจะไม่รู้จักหรืออาจจะรู้จักผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คลิปนี้เขา จะมาทำภารกิจ อันนี้ไม่ใช่มาท้าทาย แต่มาทำภารกิจฝึกจิต ฝึกจิตก็คือการมานั่งกับศพมานั่งกับศพจริงๆ ไปดูกันครับ เราไปดูเลย ว่าเขา ฝึกจิตกันยังไง
น่ากลัวนะครับ
ครับผมไม่เห็นคอมเมนต์ใครแล้วนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตปัดคอมเมนต์ทิ้งนะฮะผมขออนุญาตปัดคอมเมนต์ทิ้งนะครับเพราะว่า
ผมว่าเขาน่าจะเป็นกู้ภัยด้วย เสียงแอดไข่
คอมเมนต์มันเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นแล้วมันทำให้ตาผมลายนะครับ
แต่ละศพที่ผมเข้าไปเห็นเมื่อกี้นะ
ผมว่าเขาน่าจะเป็นกู้ภัยครับ
ครับพี่
มันจะมี
เพราะว่าคอนเทนต์เขาแต่ละที่
ขนาด ห่อเป็นพลาสติกเลยนะ
เกี่ยวกับศพ
ใช่
ห่อเป็น
ทั้งนั้นเลย
ผ้าพลาสติก แล้วก็
แล้วผมต้องเลือกมาไม่งั้นเดี๋ยว
ห่อผ้าดิบอีกทีหนึ่ง
ครับ
ติดเหลืองครับ
ขนาด2 ชั้น 3 ชั้นนะ น้ำเหลืองยังเล็ดลอดลงมา ใต้โลง
ฮะ
เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู
เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
เดี๋ยวจะได้เห็น
แน่นอน พี่ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจด้านนอกก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าข้างในนะเข้านี้ก่อนเข้านี้ก่อนพี่ จะสำรวจตามพื้นที่ด้านนอกก่อนนะครับให้เห็นว่าบรรยากาศข้างนอกมันเป็นยังไงและแตกต่างจากข้างนอกข้างในขนาดไหนครับ
นี่ครับ ตรงนี้จุดที่ นำโลงมาไว้ นี่ครับตรงนี้โลง
เป็นโรงที่ว่าสำหรับ ให้กับศพนะฮะไร้ญาตินะครับ
เป็นโรงเปล่าอันนี้ข้างนอกคือโรงเปล่านะครับ
เด็กแรกเกิด เขาจะมัน ตัวเขาจะเล็กเฮ้ย
พี่เอ เสียงอะไรดังบึ้บเลยวะพี่
ไม่รู้เหมือนกันพี่กบ
เฮ้ย
เอเสียงดังบึ้บเลย
ไม่แน่ใจครับพี่
ชัดเลยพี่ เสียงอะไรวะ
มีอีกว่า เฮ้ย
เฮ้ย มีเสียง
เฮ้ยพี่เอ
ดำจับล่วง
มันหล่นได้ไงวะ
ที่จับมันหล่นลงมา
เฮ้ยมันหล่นได้ไง
เฮ้ย
เมื่อกี้วางอยู่ตรงเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่เมื่อกี้วางอยู่ตรงนี้
เห็นไหม ใช่ พี่องุ่นบอกว่าให้ไข่ท่องคาถาชุดใหญ่สักหนึ่งชุดก่อนเข้า
ชุดใหญ่
ห้อง อ่ะ มา
นี่ครับข้างในนี่คือ
เรื่องไป กินโอ้โห กินแรงจริง อันนี้มันจะเรียกตุ๊กแกหรือจะเรียกเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
พี่เอ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรต่อ เฮ้ย
พี่เอได้ยินเปล่า
ถ้าตัดจาก Facebook อะ เสียงมันจะช้า
โอ้ย
ไม่มีใครนะเฮ้ย
นั่นไงพี่เอพี่เอพี่เอประตูลั่นเลยพี่ นะมะพัทธะ
ให้คนทางบ้านเห็นด้วย ไปกับผม
เฮ้ย พี่เอโดนมันเปล่า
ดูกล้องได้ดูกล้องได้
พี่
ดูกล้องได้ แต่เมื่อกี้ พี่เห็นเหมือนเงาอะ
ตรงไหน
ตรงช่วงเนี้ย
เอาล่ะครับเพื่อนๆ
โอ้โห มีป่ะ
ในนี้ครับ มีแต่ ร่าง
ไอ้นี่ กินปากมาทางบ้านแล้วพี่ จริงๆพี่ผมวันนี้ผมไม่ขำนะดูนี่
นี่ทุกคน
ดูนี่
นอนคนเดียวระวังนะครับ
ศพหมดเลยนะครับมีศพหมดทั้งหมดเลยนะครับดูน้ำเหลืองไหลนะฮะ
ดูน้ำเหลืองครับน้ำเหลือง
ใช่เพราะว่าตู้เย็นมันเสียนะครับมีตู้เย็นมันเสียแล้วศพเพิ่งมาใหม่วันนี้สดๆคืออยู่ด้านบนนะฮะ
ทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ10 ล่างทั้งหมดตรงนี้เลย
ใช่
นี่ ตรงนี้อันนี้5ให้ดู ศพในนี้ก่อน
เฮ้ย อะไรวะ ชัดเลยนะพี่เอ
นี่เป็นที่ ล้างศพนะครับ
ใช่
นี่เป็นที่ล้างศพเฮ้ยอาบน้ำศพ ตรงนี้เป็นที่ล้างศพอาบน้ำศพนะครับ แล้วก็ แต่ละตู้ผมเปิดให้ดูก่อนนะครับไม่มีใคร นี่ แต่ละตู้ไม่มีใครนะครับ เฮ้ย
ทุกคนเห็นน้ำข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย
นี่คือ
พี่เห็นเปล่า
เห็นอยู่
เฮ้ย
เห็นอยู่
ไม่ไหวว่ะน่ากลัว
ประกาศไปแล้วว่าผมจะทำคนเดียวนอนเป็นเพื่อนพี่เขา ผมก็ทำคนเดียวนี่นะครับ
ในนี้มีฮะ
ข้างล่างไม่มีใคร ข้างล่างไม่มีใครนะครับ
แต่ข้างบนมี
ดู มาดูดิ
อะไรพี่
ข้างล่างไม่มีใคร
ไหน
นี่ ไม่มีใครนะครับข้างล่าง เอ้ย นี่ไง นี่ไง
โอ้ยพี่เปิดเลยเปิดเลย อ่ะโอเคครับดูนะฮะ ดูเอาเองนะครับ อยากให้ทุกๆคนดูไว้เป็นวิทยาทานและให้ตรงกับร่างกายสังขารเรานะฮะ
ที่ผมไม่ เปิดเพราะผมไม่ใช่ไม่กล้านะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครก็รู้อยู่แล้วถ้าแพ็คถุงซิปอย่างนี้ ถ้าแพ็คถุงซิปอย่างนี้ หรอ ตรงไหนพี่ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
มันเข้าแล้วพี่
ใครเห็นไหม ใครเห็นไหม
พี่ผมว่าพี่รีบทำเถอะน้องออกแล้วจะขออนุญาตนะ
พี่เอจะต้องอยู่คนเดียวนะครับตามภารกิจ
ไหวไหมพี่
ขอเปลี่ยนเป็นสองได้ปะ
ฮะ
ส่องให้เห็นว่าไม่มีใคร ส่องให้เห็นว่ามีปิดประตูเลย โอเค
โอ้ my god
ดูนะครับ ถ้า มีคนเข้ามา ถ้ามีคนเข้ามาหมายถึงว่าได้ยินเสียงประตูเปิดนะครับได้ยินเสียงประตูเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องตรงนี้ก่อน พี่ครับ วันนี้ ผมบอกกับลูกเพจแล้วว่าวันนี้ผมจะมา
น่ากลัวว่ะ
นอนเป็นเพื่อนพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเสื้อใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมเลือกตัวใหม่ก่อน เดี๋ยวก่อนที่ผมจะทำภารกิจ ก่อนที่ผมจะทำภารกิจเดี๋ยวผมจะ เฮ้ย เฮ้ย
อื้อหือ
ใครได้ยินเสียงมั่ง
ผม
ใครได้ยินเสียงมั่ง
เสียงมันโลงดังอ่ะ เขาจะนอนใต้โลงนั่นนะครับเพื่อนๆว้าว โอ้ยผมนี่
ขอโทษนะครับขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะครับ ผม พี่ครับ ผมไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใด แต่วันนี้ ผมจะขอ นอนเป็นเพื่อนพี่ สักแป๊บหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งนะครับถ้าผมนอนนานผมหายใจไม่ออกแน่ นำเข้ามาจากสุสานครับ โทษโทษ นำเข้ามาจากญี่ปุ่นครับนำเข้ามาจากญี่ปุ่น เฮ้ย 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 เฮ้ยโทษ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 เสียงเวลาสไลด์ แล้วช่วงเป็นข้อต่อมันจะทบกันเนี่ยโทษโทษโทษ ตกใจ ตกใจ เห็นแล้วนะ ก็เป็นไรอยู่ เฮ้ย ทำไมพี่เขาออกมาวะ ทำไมดึงพี่เขาออกมาวะ
โอ้โห โอ้ย หัวใจจะวายตาย โอ้ถ้าประตูปิดเองนี่โอ้ย เจริญพรเจริญพร เจริญพรโยมเบิร์ดเหรอครับ นมัสการครับหลวงพี่
เสียงเหมือนถาดขยับ
เบาไปมันเบาไปเป็นตัวเป็นตนเลย
โอ้
ประตูช่องฟิตเนี่ยปิดให้ดูหน่อยดิ
ที่นอนอยู่ยังไม่เป็นตัวเป็นตนอีกเหรอครับนะ
พี่ เสียงถาดขยับ
แน่จริงอะจากข้างบนอะมึงเลื่อนออกมาเองเลยไหมเลื่อนออกมา
โอ้ my god
เลื่อนออกมา
อย่าเลื่อนนะ
เลื่อนออกมา
อย่าเลื่อน
เลื่อนออกมาเลยครับ
เฮ้ย
ถาดขยับจริงๆมาเนี่ยมาแคปชั่นเลยมาแคปคู่กับผมเลยมากอดคอเลย กอดคอ เฮ้ย มากอดคอเลย มากอดคอถ่ายรูปคู่กับผม
น่าจะเลิกแล้ว ประมาณนี้ เมื่อกี้ที่เขาบอกว่ามากอดคอถ่ายรูปกับผมเลย บังเอิญว่ามีคอมเมนต์ว่า เขาบอกว่าศพปลอมหรือเปล่าครับพี่
ผมไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยนะครับตอนนี้ผมขออนุญาต
<laughs> มีคนบอกว่ามันเป็นศพปลอมหรือเปล่าครับพี่เอเขาก็เลยบอกว่า มาเลย <laughs> มาเลยศพปลอมมาเลย โอ้ไม่ปลอมหรอกครับ ผมเชื่อครับพี่ นี่ครับคือสถานที่ที่มันเป็นสถานที่ที่เก็บศพ ไร้ญาติครับเพื่อนๆเป็นที่เก็บศพไร้ญาติด้วย แล้วก็เป็นที่เก็บศพที่แบบรอญาติอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าที่นี่น่าจะเป็นกู้ภัยอะไรอย่างงี้ป่ะ เขาไม่ได้บอกไว้ว่าเขาเป็นอะไรอะ แต่ผมเห็นเขาไปแต่ละที่ก็คือมีแต่ศพทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ อย่างหลอนๆทั้งนั้นเลย ถ้าเอามาเปิดให้ดูก็ต้องเบลอร์ครับ ไม่มีอะไรจะพูดนอกเหนือจากคำว่า สวดญาติใจกล้ามากๆเลยครับผม ไม่เจอผีเจอแต่เสียง แต่สิ่งที่เจอก็คือ ร่างที่ไร้วิญญาณที่อยู่ในโลงครับเพื่อนๆ